แบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับเอาใหม่เมื่อกี้
อืม
สวัสดีครับวันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่นแบบ
อะไรเนี่ย Brookhaven ไม่ได้เล่นนาน
แบบบูฮาบูฮา มาเชื่อแบบบูฮาเวน
Brookhaven วันนี้จะมาเปิดตลาดนัด เพราะว่ามีพี่ เอฟ ซี ขอเล่นแบบนี้ แล้วก็เลยมามีได้ถามว่าอยากให้ทำอะไรพี่เขาบอกว่าอยากให้มาเปิดตลาดนัดใน Brookhaven อ่ะ ทุกคนเปิดเลย เดี๋ยวมันมี
เปิดเลย
มีพี่ เอฟ ซี มาเล่นหลายคนเลย เพราะว่าเราชวนมา น้องแบทจะไม่ได้พิมพ์แล้วนะคะ
อาปังขายโรตี
หมามิจะเป็นคนพิมพ์เอง
มีคนขายโรตีด้วยอ่ะ
ทุกคนเปิดร้านคนละหนึ่งร้าน เปิดร้านคนละหนึ่งร้าน เดี๋ยวหมามิไปหาลูกค้ามาให้ค่ะ เดี๋ยวมีจะไปล็อบบี้แล้วไปเขียนว่ามี
ไป ไปล็อบบี้แล้วก็พิมพ์บ้านหลังที่สิบเอ็ด
ล็อบบี้ไปยังไง
reset reset แล้วบอกว่าบ้านหลังที่สิบเอ็ดมีตลาดนัดเปิดตลาดนัด
ล็อบล็อบล็อบบี้ เปิดตลาดนัดโอเค ไหนยังไม่ไปอ่ะโอเค
บ้านบ้านหลังที่สิบเอ็ดนะหลังที่สิบเอ็ดนะ
ทำป้ายใหญ่ๆ
อุ้ยเขาบอกว่าชิ้นละสิบบาทอะ
อ่ะแบทแมนก็เอาป้ายออกมายังไงนะ มีลืมอีกแล้วไม่ได้เล่นนาน
ตรงนี้ตรงนี้ก็ตรงนี้
เอาป้ายใหญ่สุดเลย
ก็ ซื้อป้ายใหญ่สุดก็เท่านี้
อ่ะ
ก็ตรงนี้แล้วก็ออกก็พิมพ์
โอเค
ก็พิมพ์ตามใจเลย
บ้านหลังที่สิบเอ็ด มีตลาดนัด มีตลาดนัด
เฮ้ยใครเอากำแพงออกมาออกยังไงอ่ะโหเท่อะหรือว่าบ้านหนูมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเฮ้ยรถไอศครีมไปบังหน้าร้านไปบังหน้าร้านหน้าร้านทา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 โก้อะทาโก้เฮ้ยโรตีอาปัง
พิมพ์ยังไงนะ กดตรงไหน แบทแมน กด กดพิมพ์ตรงไหน
มาทำให้มาหนูทำให้
จะติดหลายๆป้าย ไม่แบทสอนมีดิมีจะได้ทำเอง
ไม่เป็นไรจะหนูทำเอง
อะแล้วแบทก็เปิดร้านอะใครทำกำแพงอะ
ไม่รู้คนแปลกหน้าบ้านหลังที่สิบเอ็ดเปิดตลาดนัด
แบทแมนบอกพิมพ์ชื่อตลาดนัดตัวเองไม่ดิ ตลาดนัดแบทแมนเจ้าชายรัตติกาลน่ะ
แค่ตลาดนัดก็พอแล้ว
ไม่ เราต้องเป็นตลาดนัด มันต้องมีชื่อด้วย
ไม่มีตลาดนัดที่เราไปประจำยังไม่มีชื่อเลยเฮ้ย
เราบอกว่าอยากไปอะ ไปไหมอยาก
ขอสำรวจหน่อยบอกผมเจ้าของ
เชิญมาตลาดนัดบ้านหลังที่สิบเจ็ดค่ะ
ผมเจ้าของตลาดนัดผมเจ้าของตลาดนัด ตลาดนัด
เชิญมาตลาดนัด อ๋อไปไหนกันแล้ว
ผู้นำเฮ้ยมีตำรวจมาเขาบอกว่าเขาจะมาเช็คเช็คตลาดนัดหนูอะ
อ๋อมีผู้ก่อกวนนะโอ้
เขาเขาไม่ใช่เขามาเช็คเขาไม่ได้มาก่อกวนเขามาเช็คว่ามีโจรไหม เขามาเช็คเฉยๆ เขามา เอฟ ซี ตัวแสบ เอฟ ซี ตัวแสบ
<laughs> เอฟ ซี ของแบทไง
ดีเขาบอกดี เอฟ ซี ตัวแสบ <laughs> ใครเอารถถังเฮ้ยกำแพงที่คนมาติดหนูเขาเอามาระบายสี ขออนุญาตครับ
บ้านหลังที่สิบเอ็ด
อยู่ไหน
ไม่รู้มีใครบอกอยู่ไหนเลยบอกบ้านหลังที่สิบเอ็ด
บอกว่าเก้าอี้นั่งรอทำไมร้านมีแค่กระติดเดียวเองแค่นิดเดียวเอง เมื่อกี้หนูเห็นมีคนขายโรตีอาอาปังอยู่นะแล้วเขาหายไปไหนไม่รู้หนูขายโรตีอาปังนะกัน คนขายโรตีอาปังหาย
เชิญมาตลาดนัด ที่บ้านหลังที่สิบเอ็ด
อาโก้ มันไม่สวยมันไม่สวย ใครก็ได้เป็นคนขาย ขายอะไรนะขาย
มันไม่สวย
โรตีอาปังหน่อย โรตี
เฮ้ย มาเดี๋ยวมีพิมพ์เอง
ใครก็ได้ขายโรตีอาปังให้หน่อย ขายโรตีอาปังให้หน่อย
นี่
กดแอดหนูมา กดรับไปด้วย
เอาส้มตำหนึ่งอัน
ผมฮะผม
มีคนขายส้มตำ
อ๋อใครขายส้มตำอ่ะหนูชอบกินพอดีหนูไปนั่งซื้อ ตรงนี้ยังไม่มีเลย
น้องแบทถามว่าใครขายส้มตำแบทจะไปซื้อค่ะ
ไม่ซื้อ เราเล่นเขาอ่ะ พูดเล่นๆ
อ้าว ดูดิใครซื้อ
เขาบอกไอติมยี่สิบบาท ร้านเขาเปิดกันเยอะแต่เขาไม่ขายกันสักร้านเลยโอ้คนนี้มีคนมีคนมาซื้อด้วย
ขายอยู่
โรตีอาปัง หมามีเข้ามาแล้วหมามีไม่ช่วยอะไรเลยเนี่ยช่วยแค่ติดป้ายล็อบบี้อย่างเดียว
แบบนี้จะขายอะไรดีอะ
ขายขายโรตีอาปังเราเล่นนะมีคนขายไปแล้ว
อ๋อพี่ออโต้ออนอยู่นี่
กดเชิญมาเลย
นี่ไงเชิญเลย
ปอมอ๋อมันมีอ๋อมันมีกำแพงให้ติดด้วยเพิ่งรู้
มีจะเปิดร้านหนึ่งร้านแต่ว่าเปิดยังไงอะแมท
อัปเดตอะ
เขาเอารถรถออกมากันยังไงอะ
กดไปต้องไปหน้าบ้านก่อนถึงจะเอารถ
ไหน เอาเอารถขายของ
รถขายของ
แต่ไม่ขายส้มตำมีใครขายส้มตำยัง
เฮ้ยไม่ใช่รถคันนี้ต้องเอารถคันอื่น
ไม่ใช่ แล้วมันจะเสกมาได้ไหม ไม่มีรถขายของ
เลือกรถเลยแล้วก็เอ้ย
ร้านค้าเอาเป็นร้านก็ได้ ไม่เห็นมีรถที่จะขายของได้
ไม่ มามีต้องซื้อมามี
ครับ
ต้องซื้อรถแบบนี้แล้วก็พิมพ์มาส้มตำแล้วก็ส้มตำแล้วก็พิมพ์บอกว่าชิ้นละกี่บาท
อืม
สวัสดีครับพี่ ตันตัน
ไม่มีอ่ะ ของมิ้มันไม่มีรถขายของอ่ะ
แต่หนูยังไม่ได้รับอ้าวกดผิด ขอโทษครับกดผิด ครับกดผิด ครับกดผิดอ้าวแบนผมทำไมอะครับหนูไปกดแบนคนเดียวจากบ้านอะกดผิด
เข้าไม่ได้ครับ
กดแบน กินโรตีไหมตัวแสบ แล้วใครมันสั่งอ๋อ
น้องแบทกดผิดขอโทษด้วยครับ
ตั้งใจจะกดให้ให้เขาเข้าติ๊งน้องบอกว่าน้องแบทจะกดให้เพื่อนเข้าร่วมห้องแต่ว่าไปกด ไปโดน
ก็กดใหม่ดิ เราจะตีบ้านบ้านหลังที่สิบเอ็ด อย่านะคะ
ทำไมอ่ะเขาจะตีทำไมอ่ะ
ไม่รู้ กำลังอัดคลิปอยู่ค่ะ
บอกว่ามี YouTube อยู่
ปลด ปลดแบนผมหน่อยครับ
แกน
ปลดแบน
ปลดแบน
น้องกำลังกดให้ค่ะ พี่ซันซันบอกว่าเข้าไม่ได้ ทำไม เต็มแน่เลยอะ ได้ยัง กดได้ยัง
กดอะไร
กดปลดแบนเขายัง
กดปกไปแล้วต้องนานแล้ว
น้องกดแล้วเข้าได้ยังคะ
โรตีอาฟัง
อ๋อ ไม่
เขาร้านนี้ปิดอ่ะ
ทำไมมีโต๊ะน้อยจังอะ เอารถขายของออกมายังไง
ไม่รู้
เอารถขายของออกมากันยังไงคะ หมามีหาไม่เจอ ไปบูล็อกได้ค่ะ แต่ไม่ได้อัดคลิปแล้วนะคะ
ตัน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 
กดรูปรถครับ
ตัน
กดแล้วค่ะ แต่หารถขายของไม่เจอ
กากาบายสีโอกิสโกมีกาดีโฟอีกตาดิส
บ้านที่สิบสี่มีตลาดด้วยใหญ่กว่าด้วยนะ
ฮะเขามาก๊อปปี้หนูเหรอ ไหนไปดูหน่อยสิ ไหนบ้านสิบสี่ที่มาก๊อปปี้
อย่าไปครับ
หก เอ็ดช็อกโกแลต เขามาหลอกหนูเหรอเนี่ย มันก็ต้องมาอวดด้วยนะ ใช่ไง
แต่คนนั้นก็แต่งตัวเลียนแบบแบทละ
ใครอะคนไหนอะ
น่ะ ใส่
ใครเลย
เนี่ยเนี่ย
คนไหน
ใครมาก่อกวนเนี่ย
ทหารแล้วเขาใครมาทำบ้าง
ใครมาก่อกวนจะกดแบนนะคะ กดแบนคนนั้นเลย
ตลาดตลาดร้านอื่นที่เขามาอวดหนูตลาดอื่นที่เขามาอวดหนูเขามาทำร้ายตลาดหนูอ่ะ เฮ้ยตลาดอื่นอย่า ตลาดอื่นก็มาอวดพอมาอวดปุ๊บก็มาทำร้ายโอ้โห ดู แล้วที่พี่ เอฟ ซี ขอมาไม่สำเร็จ
เดี๋ยวขออัดคลิปนี้ก่อนนะคะ โอ้ยมีคนก่อกวนแบนเขาเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
มีคนก่อกวนค่ะทุกคน
ทนไม่ไหวแล้ว
แบนเลย
ผมจะทำ challenge เอฟ ซี ผมขอมา
กดแบนเขาสิดูดิว่าคือใคร
อ้าวใครแต่งตัวโกโจตามหนูอะ
ก็พี่มีบอกแล้วมีคนแต่งตัวเหมือนแบทแมน
โกโจหนู
โกโจใส่สควิดเกม
จ่าอูล็อกดี
แบนคนที่เป็นทหารครับ
กดแบนไม่ได้เขาอยู่บนรถหนูกดแบน กดแบนคนนี้
น้องบอกว่าเขาอยู่บนรถน้องเลยกดแบนไม่ได้ครับ
หยุดหยุดหยุดรถรถรถอะไรเนี่ยโอ้ไม่ไม่ไม่
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนหลังไหม
โอ้ยผมโกรธแล้ว
เปลี่ยนหลังไหม
เอฟ ซี ผมขอมาแค่จะทำ challenge
กดลบบ้านกดลบบ้านดีกว่า ไปเซิร์ฟวีไหมครับ
เอฟซีผมขอมา
โมฮาเว่นมีเซิร์ฟวีไหม
มีแต่ต้องเสีย Robux สองร้อย เอฟ ซี ผมขอมา
ลบบ้านเลยแบทลบบ้านเลย ลบบ้านสร้างใหม่
พอเรานะจะยึดได้แล้ว พอเราน่าจะยึดได้เขาจะมายึดดิเขาบอกว่าพอเราน่าจะยึดได้แล้ว
ไม่เป็นไรเราลบเลยเราลบเราลบบ้านหลังนี้ไปเลยเราออกมา
หยุดสิ
เอฟ ซี น้องแบทออกมาจากบ้านหลังนี้ค่ะเดี๋ยวสร้างใหม่ แบทแมนมา กดลบบ้านทำไง
ว่าตลาดนั้นหนูจะร้องไห้เลยอ่ะ
แบทแมนมาสร้างใหม่ได้ครับ ไปเร็ว
ผมน้ำตาไหลในชีวิตจริงแล้วเนี่ย
แบทแมน เล่นเกมไป อ่ะลบลบบ้านออกเลย ลบบ้านออกลบยังไง ลบเลย โอเค อ่ะลบบ้านออก
จะร้องไห้แล้วเนี่ยสร้างตั้งนาน เมื่อกี้ร้องไห้ไปแล้วหนึ่งรอบ
แบทแมนครับ
เมื่อกี้ผมร้องไห้ไปแล้วหนึ่งรอบ อ้าว แล้วเขาก็เอาบ้านที่หนูทำไปไปทำตามอ่ะไม่ใช่นี่ เอฟ ซี หนูทำให้ใหม่
ไหน
เอฟ ซี หนูที่เขามาอยู่ตลาดนั้นหนูแล้วเขามาทำให้ใหม่
ไหนอะบันบ้านหลังที่เท่าไหร่
เอฟ ที่สิบหก อยากให้เขามาขอโทษหนูอ่ะบอกให้เขา
ใครก็ไม่รู้ไม่ใช่ เอฟ ซีเรา
มาขอโทษผมก่อนได้ไหมผมร้องไห้แล้ว ในชีวิตจริง บอกว่าคุณดังแมวดัง
เขาบอกให้ไปวีไปเซิร์ฟวีเขา
มันสำคัญนะ มันต้องลง YouTube มันต้องลง YouTube มันต้องลงการ์ตูน ผู้ผู้ติดตามมันจะได้อยากมี เอฟ ซี ขอมา
แบทแมนหยุดหยุดไม่เป็นไรเมื่อกี้ก็สร้างสำเร็จแล้วเขาสิบกว่านาทีแล้วด้วย เดี๋ยวป่าขึ้นมาแบทแมนครับ
จะไปปล้นบ้านเขาแล้ว
ไหน เขายึดสำเร็จไหมล่ะ
หลังที่สิบสี่อะไม้ บอกว่า เขาบอกว่าตลาดของเขาใหญ่กว่าแล้วเขาก็เอา พวกของเขามา มายิงตลาดนัดหนูแล้วเขาก็ยึดตลาดนัดหนูแต่ที่จริงเขาก็บอกว่าเขามาอวดแล้วแต่ที่จริงเขาไม่ได้สร้าง
อืม โอเคปะ ปิดคลิปเลย ปิดคลิปเลยอ่ะปิดคลิปเลย
อืม จะไปล้างแค้นคนนั้น
อ่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปล้างแค้นอ่ะ บอกก่อน
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ มี มีพี่ใครก็ไม่รู้มาทำให้แบทเสียใจเพราะเขากำลังตั้งใจทำตลาดนัด เดี๋ยวขอไปจัดการคนที่มาแกล้งแบทก่อน แบทแมนอย่าร้องไห้ โอเคไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ไม่ทำเขา